สร้างตำนานอีกแล้วพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพลงส่างบ่สมน้องฮักที่ว่ากันว่าได้ถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาพี่น้องสำหรับเพลงเพลงนี้กะน้องอุ๋งอิ๋ง featuring กับทางด้านแม่จินตหราพูนลาภเป็นจังไดแน่พี่น้องเชื่อว่าตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงดันต่อเนื่องพี่น้องยอดวิวตอนนี้ถือว่าบ่ธรรมดานะคะตอนนี้นะคะสำหรับยอดวิวนะคะปาไปแล้วสองล้านวิวพี่น้องนะคะแล้วก็ น้องอุ๋งอิ๋งสร้างตำนานอีกแล้วพี่น้องนะคะเป็นยังมาตีนะคะ อุ๋งอิ๋งพาส่างบ่สมน้องฮักติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงตอนนี้แปดวันติดแล้วพี่น้องนะคะกะถือว่าบ่ธรรมดาสร้างตำนานอีกแล้วสมกับเป็นเจ้าแม่มาแรงจริงๆนะคะล่าสุดพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นนักแต่งเพลงที่หลายคนจับตานะคะซึ่งสำหรับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ได้เป็นคนแต่งเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะล่าสุดเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์พี่น้องนะคะโพสต์ว่าจังไหนโพสต์ว่า สองล้านวิวนะคะยังคงติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับส่างบ่สมน้องฮักพี่น้องเรียกได้ว่าทางด้านนักแต่งเพลงนะคะทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์สุดปลื้มเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะถือว่าดันซอยกันเต็มที่จริงๆตอนนี้กะได้สองล้านวิวแล้วว่ากันมาสามารถไหลไปได้เรื่อยๆพี่น้องสำหรับยอดวิวตอนนี้ยอดวิวยังบ่ทันได้นิ่งพี่น้องนะคะสามารถไหลไปได้เรื่อยนะคะคิดว่าได้พี่น้องคิดว่ามีโอกาสนะคะคิดว่าน่าจะถึงสามล้านนะพี่น้องก็มีโอกาสนะคะก็รอเบิ่งนะคะสำหรับทาง เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรเมื่อทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์พี่น้องได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ นี่ผู้นี้นะคะว่าสุดปลื้มค่ะถือว่าเป็นนักแต่งเพลงที่สุดยอดมากๆแต่งเพลงไหนก็ดังปังทุกเพลงนะคะ สุดปังค่ะนะคะอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งจริงๆนะคะนี่แหละพี่น้องนี่พูดนี้นะคะว่าเพลงดีเบื้องหลังดีนักร้องดีและมี เอฟ ซี สนับสนุนดังยาวๆจ้านะคะสุดปังขอให้ทะลุร้อยล้านวิวค่ะนะคะเพลงนี้เพราะมากนะคะทำนองนี้ไม่ได้ฟังมานานแล้วคำร้องทำนองทุกอย่างลงตัวมากติดตามเพลงนี้ตลอดบอสโจและครูตั้มคุมร้องผลงานจึงออกมาดีนะคะ อ่านี่พี่น้องเก่งมากสุดยอดมากค่ะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับกะพากันเข้ามาชื่นชมทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์กันสนั่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ไม่ว่าจะแต่งเพลงไหนพี่น้องก็มีตั้งแต่เพลงดังๆแล้วศิลปินหลากหลายท่านพี่น้อง ก็ต้องการติดต่อทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะไปเป็นนักแต่งเพลงให้นะคะเพราะว่าแต่งเพลงในกระดังเบิดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นเพลงที่ผ่านมาของทางด้านบิวจิตรชริยาจังซี่พี่น้องของทางด้านน้องเพลงพิมดาจังซี่พี่น้องมีแต่เพลงดังๆเนาะพี่น้องเนาะกะต้องยอมรับเฮาก็สิสังเกตพี่น้องเพิ่นก็สิมีเอกลักษณ์ในการแต่งเพลงของเพิ่นนะคะเป็นเพลงที่จะมีคำซ้ำๆพี่น้องนะจะมีคำซ้ำๆบ่ว่าสิเป็นเพลงเร็วหรือว่าเพลงช้าพี่น้องนะคะมีเอกลักษณ์นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นนักแต่งเพลงที่ทางด้านครูสลานะคะเคยเอ่ยปากนะคะเอ่ยปากชื่นชมและกะได้มีการติดต่อให้ไปร่วมงานนำพี่น้องกะถือว่าบ่ธรรมดานะคะสำหรับทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะนี่ล่ะพี่น้องพอทางด้านเพลงเพลงนี้ตอนนี้ยังคงติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอยู่และก็สำหรับยอดวิวกะสองล้านวิวนะคะทางด้านเพจดังกะแห่นำข่าวนี้ไปลงกันสนั่นพี่น้องนะคะกะถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะอย่างทางด้านเพจข่าวลูกทุ่งพี่น้องนะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่สู่น้องฟังนะคะว่าเพิ่นลงว่าจังไดนะคะนี่เพิ่นลงนะคะว่าปังปัวนะคะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงตามคาดซิงเกิลส่างบ่สมน้องฮักจินตหรา featuring กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงท่วงทำนองจังหวะหมอลำละมุนหูดีต่อใจสุดๆพี่จิงกับพี่จินกับน้องอุ๋งอิ๋งสาดเสียงใส่พลังเติมอารมณ์แบบสุดยอดไพเราะตั้งแต่ท่อนแรกยาวถึงท่อนจบอิ่มมวลซืนของแท้พะนะพี่น้องล่าสุดปล่อยไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ยอดวิวพุ่งสองล้านแตกเรียบร้อยสถานีต่อไปสาม สี่ ห้าล้านยาวเรื่อยๆเด้อสุดๆจริงๆอุ๋งอิ๋งแอนแม่จินนะคะเพลงส่างบ่สมน้องฮักศิลปินจินตหราพูนลาภเอกกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคำร้องทำนองบิ๊กภูมิรินทร์เรียบเรียงบุญหลงนะคะมงคลนะคะโปรดิวเซอร์บอสโจยมนินทร์นะคะอ่านี่แหละพี่น้องนี่ยังมีต่ออีกนะคะแฟนแฟนๆเตรียมพบสาวเสียงพินจินตหราตัวเป็นๆบนเวทีลูกทุ่งสแควร์อาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคมที่เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเริ่มบ่ายโมงเป็นต้นไปไปจวดกันหลายๆเด้อพนะพี่น้องนี่ก็ยังเตรียมรับชมรับฟังความม่วนความซืนจากทางด้านแม่จินตหราพูนลาภพี่น้องนะคะสำหรับในวันที่สิบเจ็ดมีนานี้นะคะวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนานี้พี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นอีกศิลปินคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมากระดังกระปังนะคะทางด้านแม่จินตหราพูนลาภพี่น้องนะคะก็ยังคงคงการ มีเอกลักษณ์ความหลายคนพากันว่ายังเหมือนเดิมพี่น้องนะคะ เอกลักษณ์จั่งใดก็เป็นคือเก่าทรงผมก็ยังเป็นคือเก่าอยู่พี่น้องหน้าตาบ่เคยเปลี่ยนนะคะ หน้าตาบ่เคยเปลี่ยนทรงผมนี่สั้นก็ยังสั้นคือเก่านะคะก็ถือว่าหลายคนว่าก็ยังเป็นสาวอยู่คือเก่าพะนะพี่น้องนะคะนี่ล่ะก็ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนะคะพร้อมที่จะสนับสนุนและก็ support มาเบิ่งพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะได้มีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหวว่าจังใดแน่พี่น้องเมื่อ เก้า ชั่วโมงที่ผ่านมาน้องก็ได้มีการลงรูปน้องนะคะแล้วก็ได้มีการลงรูปนะคะว่าสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านทุ่งนางโอกพี่น้องตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะนั่นแหละพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลก็อย่าลืมเดินทางไปส่งกำลังใจให้สำหรับศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เนาะนะคะแล้วก็น้องก็ยังได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่ามื้อแลงพ้อกันกับหละอยู่ยโสธรเด้อจ้าพะนะพี่น้องนะคะแล้วก็นะคะว่ากันมาทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีตลกเข้ามาใหม่บ่พี่น้องมีตลกเข้ามาใหม่คำมอดพี่น้องนะเรียกได้ว่าวินาทีแรกที่ก้าวขามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจังใดนะคะตลกตั้งแต่วินาทีแรกพะนะพี่น้องก็ถือว่าเป็นตลกอีกคนนึงนะคะที่เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็ได้ให้การติดตามเพิ่นมาแตะโดนแล้วพี่น้องก็ถือว่าเป็นตลกอีกคนนึงที่มีชื่อเสียงดังแฮงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ว่ากันว่านะคะจะมาขึ้นกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็เป็นกำลังใจให้นั่นแหละพี่น้องสำหรับศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะนั่นแหละพี่น้องนะสำหรับเพลงส่างบ่สมน้องฮัก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็ยังคงดันอยู่ต่อเนื่องดันเหมือนเดิมนะคะดันซอยกันคือเก่าพี่น้องให้มันได้พุ่นละพี่น้องห้าล้านวิวหกล้านวิวนะคะตอนนี้ผ่านไปยังไม่ถึงอาทิตย์พี่น้องนะคะแต่ว่าสำหรับยอดวิวก็ได้สองล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังคงติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงมารอเบิ่งพี่น้องนะคะว่าเพลงเพลงนี้จะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงกี่วันนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังสักนิดสักก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ